อย่างไรคนคนนี้ ก็จะรักเธอ ไม่ได้คอยอยู่ใกล้เธอ แต่ห่วงเธอทุกวัน ไม่ใช่คนพูดจาอ่อนหวาน แต่ทุกคำจริงใจ ไม่เคยมีคำสัญญา แต่เธอจงเชื่อใจ สิ่งที่ฉันไม่เคยหวั่นไหว ก็คือใจดวงนี้ แม้ไม่เลิศเลอแต่ฉันก็มั่นคง และจะซื่อตรงกับเธอเรื่อยไป โลกนี้จะเปลี่ยนแปลงฉันไม่เปลี่ยนใจ จะรักตลอดไปอย่างไรคนคนนี้ ก็จะรักเธอ แม้ไม่เลิศเลอแต่ฉันก็มั่นคง และจะซื่อตรงกับเธอเรื่อยไป โลกนี้จะเปลี่ยนแปลงฉันไม่เปลี่ยนใจ จะรักตลอดไป อย่างไรคนคนนี้ แม้ไม่เลิศเลอแต่ฉันก็มั่นคง และจะซื่อตรงกับเธอเรื่อยไป โลกนี้จะเปลี่ยนแปลงฉันไม่เปลี่ยนใจ จะรักตลอดไป อย่างไรคนคนนี้ ก็จะรักเธอ
Good Time Radio แปดสิบแปดจุดห้า Maximum Hit Music Station Good Time Interview.
เป็นอีกหนึ่งรายการนะคะที่เรียกได้ว่าสั่นสะเทือนวงการข่าวมากๆนะคะกับการหยิบยกเรื่องราวที่กำลังเป็นกระแสแล้วก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อยู่ในสังคมมาวิเคราะห์ให้เห็นถึงข้อเท็จจริงในทุกๆด้านนะคะที่น้ำกำลังพูดถึงนะคะก็คือรายการถกไม่เถียงค่ะที่ผลิตโดยบริษัทเทโรเอนเตอร์เทนเมนต์นะคะออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เลยเวลา ห้าโมงเย็นทางช่อง เจ็ด เอช ดี นะคะและวันนี้พิธีกรของเรานะคะสุดหล่อสุดเท่มาอยู่กับเราแล้วพี่ทินสวัสดีคะ
สวัสดีครับ ส่วัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านฮะ
นี่ นี่ก็คือพี่ทินโชคกมลกิจของเรานะคะพี่ทินขาของเราเนี่ย
โชคกมลกิจ
ออนไลน์ ออนไลน์ถึงสี่ช่องทางด้วยกันสี่จังหวัดนะคะกรุงเทพและปริมณฑลที่
ครับผม
Good Time แปดสิบแปดจุดห้า
ฮะ ครับ
เชียงใหม่ เอฟ เอ็ม แปดสิบแปด ค่ะสงขลา
ครับ
เก้าสิบสี่จุดห้า แล้วก็อุบลราชธานีที่ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสี่ พี่ทินเชิญเลยค่ะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่อยู่ในจังหวัดต่างๆนะครับอ๋ออันนี้เออผมไกลไมค์เกินไปใช่ไหมต้องเอาไมค์เข้ามาใกล้ๆนิดนึงนะฮะแหม่โอเคครับก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องใกล้ไปไหมโอเคไหม
ค่ะ ใช่ ค่ะ เราไม่ <laughs> ประมาณหนึ่งเอาพอดีพอดีพี่ทิน
ฮะก็ทักทายกันนะครับขอบคุณที่ติดตามนะฮะรวมถึงทางไลฟ์ด้วยนะครับทาง Facebook Fanpage ของ
ค่ะก็ ถือว่า
Good Time Radio
พี่ทินอารมณ์ดีเหมือนกันนะเนี่ยหนูคิดว่าจะโดนแบบ
อ๋อดีดมาหลายตัวครับเมื่อกี้นี้
<laughs> วันนี้นึกว่าจะโดนแบบเฮ้ยน้องน้ำจะโดนกระซวกอะไรหรือเปล่าแต่วันนี้
เฮ้ยผมเป็นคนใจดีอย่าไปคิดนะผมไม่ได้เป็นคนอย่างนั้น
เออ เอออ่ะวันนี้ให้น้องน้ำขออนุญาตสัมภาษณ์พี่ทินละกันนะคะเพราะว่าไม่ได้
อ่ามา ไม่อนุญาต คุณจะขออนุญาตทำไมผมมาในรายการคุณแล้วคุณก็สัมภาษณ์เลยจัดมา
<laughs> โอ้ย
ไม่ต้องขอแล้ว
energy แรงมากเลยนะคะปกติแล้วเราจะเห็นพี่ทินเนี่ยในคราบนักแสดงนะคะโดยเฉพาะก็คือละครจากทางช่อง
ครับ ฮะ
เจ็ด เอช ดี เนี่ยหลายเรื่องแล้วก็ล่าสุดที่เป็นที่รู้จักกับสุภาพบุรุษลูกผู้ชาย
อันนั้นล่าสุดสิบแปดปีที่แล้ว
<laughs> เอาต้องขออภัยค่ะ
เป็นเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องที่ทำให้ผมเกิดในวงการบันเทิง
นี่ไง
เมื่อสิบแปดปีที่แล้วนะครับสุภาพบุรุษลูกผู้ชายกับบทของตะวันฉาย
ค่ะ ค่ะ
ของพี่ตัวศรัณยูวงศ์กระจ่างนั่นก็เป็นเรื่องแรกในชีวิตแล้วก็เป็นเรื่องที่ทำให้ผมเกิดในวงการบันเทิงในฐานะนักแสดงจริงๆนะฮะก็เกิดกับช่องเจ็ดนี่นะครับ
แล้วเออ ค่ะ แล้วพี่ทินก็เดินดำเนินเดินตาม
เดินอ๋อใช่ผมเดินเดินหลายเดินอยู่นานแล้วฮะเดินอยู่หลายปีเป็นสิบสิบกิโลเลย
ไม่ใช่หมายถึง เดินอยู่ในวงการบันเทิงก็เน้นไปทางนักแสดงมาตลอด
เอ่อมีบ้างครับแต่ว่าจริงๆหลักๆเป็นพิธีกร
ค่ะ
มากกว่าเป็นพิธีกรเป็นพิธีกรรายการต่างๆเกมโชว์งานอีเวนต์นะฮะพิธีกรที่ประเทศไทยรวมถึงต่างประเทศแล้วก็มีแสดงแสดงที่ที่ต่างประเทศด้วยแล้วก็มาแสดงที่เมืองไทยด้วยแต่ว่าหลักๆจะเดินสายหลังๆนะฮะหลังๆจะเดินสายพิธีกร
อ่า ค่ะ ค่ะหลังๆ โอเคแต่ว่าครั้งนี้มาในบทบาทใหม่
ครับ ฮะ
กับรายการถกไม่เถียง
ฮะ
หลายๆคนเนี่ยอาจจะดูแล้วก็ยังแบบเอ๊ยยังไม่ค่อยเข้าใจหรือเปล่าอยากให้พี่ทินเล่าให้ฟังถึงคอนเซปต์รายการของเราคืออะไรคะ
ดูเลยครับห้าโมงเย็นอ๋อต้องอธิบายก่อนใช่ไหม
ใช่ใช่เผื่อบางคนเขาแบบเอาเป็นแฟนกูทำปกติฟังแต่เพลงไงแล้วก็อุ๊ยอุ๊ยข่าวก็น่าสนใจ
เป็น อ่า ครับเป็นเป็นรายการที่ผมเปิดพื้นที่ให้กับคนหลากหลายมุมมองกับประเด็นต่างๆนะครับสมมติประเด็นหนึ่งเนี่ยอาจจะมีมุมมอง
ลองขาย ค่ะ
สาม สี่ ห้า หก มุมมองที่ไม่เหมือนกันถูกต้องไหมฮะแต่ทำไมในสังคมเราปัจจุบันเราไม่สามารถที่จะพูดคุยกับคนอื่นที่มีมุมมองไม่เหมือนกับเราในประเด็นเดียวกัน
อืม อ่าฮะ อืม
เออผมก็เลยเปิดพื้นที่ให้ลองดูว่าถ้าเราจะหยิบยกนะครับแต่ละประเด็นเนี่ยมาพูดคุยกันบนโต๊ะโดยที่มีคนที่เห็นหลากหลายไม่ไม่เหมือนกันเนี่ยมาพูดคุยกันเพื่อที่จะทำความเข้าใจ
ค่ะ อื
ซึ่งกันและกันกับประเด็นประเด็นนั้นเพราะว่าอย่าลืมนะฮะว่าต่างมุมมองไม่ได้แปลว่าเอ้ยมุมมองของคุณไม่ดีของฉันดี
ม ใช
ถูกต้องไหม่ฮะต่างมุมมองก็คือต่างมุมมองมองกันคนละแบบแต่เราสามารถไหมที่จะพูดคุยกันเพื่ออะไรฮะเพื่อที่จะลดช่องว่าง
ใช่ ค่ะ
ระหว่างมุมมองต่างๆให้มันแคบลงแคบลง
อือฮึ
นั่นคือความตั้งใจของรายการถกไม่เถียง
ใช่
เราจะถกกันด้วยข้อมูลไม่เถียงกันด้วยอารมณ์แต่บางทีเราก็ถกกันด้วยอารมณ์ไม่เถียงกันด้วยข้อมูล
อา <laughs>
<laughs> เอ๊ะอะไรตกลงยังไงมันคือถกไม่เถียงฮะ
มันก็เป็นเรื่องราวที่หลาย
นั่นนะครับ
ๆ คนเขาบอกว่า จริง ๆ ความจริง หนึ่ง อย่างเนี่ย มันไม่ได้มีแค่ หนึ่ง หรือ สอง มุมมองเท่านั้น
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องแล้วแล้วสังคมปัจจุบันอย่างอย่างที่คุณน้ำอาจจะทราบคุณผู้ฟังอาจจะอาจจะเห็นว่าเอ๊ะทำไมไม่เหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนเรายังพอที่จะพูดคุยกันได้
นะคะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าเรามองไม่เหมือนกันเราอาจจะพอพูดคุยกันได้แต่สรุปแล้วพอพูดคุยกันเสร็จปุ๊บอ่ะก็หาทางออกร่วมกัน
อืม ค่ะ
หรือไม่ก็ต่างคนต่างเดินก็ไม่เป็นไรไม่ต้องมาโกรธแค้นเคืองโกรธโทษฉันใด
อา ฉันอย่า เอ๊ยไปได้ด้วยอะ
ไม่ต้อง <laughs> ใช่ไหมเออแต่แต่ยุคปัจจุบันมันไม่มันไม่ค่อยได้อ่ะคือคุณต้องเห็นเนี่ยอย่างเดียวกับฉัน
พี่ทิน ค่ะ เออ
ไม่งั้นโดน
โดน โดน โดนแม่มดรุมกันเสียหน่อย
เออ ใช่ใช่ผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราเราจะสร้างบรรยากาศแบบนั้นกลับมาได้หรือไม่นะฮะกับประสบการณ์ที่เดินมาในวงการบันเทิงมายี่สิบกว่าปีเนี่ยผมก็คิดว่าเอ๊ะมันถึงเวลาหรือเปล่าให้ลองลองเปิดพื้นที่เล็กๆดูให้กับความเห็นต่างอันนี้อาจจะเป็นวัฒนธรรมที่ที่ได้รับอิทธิพลจากต่างประเทศด้วยพอไปไปต่างประเทศมีโอกาสได้ไปแล้วก็ไปไปเจอพบญาติญาติที่ต่างประเทศฝั่งยุโรปบ้างอะไรบ้างแล้วเวลาเห็นเขาคุยกันอะนึกออกป่ะประเด็นประเด็นเดียวกันนะ
อา ค่ะ อืม อะฮะ
แต่ต่างคนต่างมุมมองคุยบนโต๊ะอาหารน่ะคุยได้คือไม่เห็นด้วยนะผมไม่เห็นด้วยกับคุณนะเขาไม่เห็นด้วยเพราะอะไรเขาก็พูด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 มาอ่ะพอพูดมาเสร็จปุ๊บคนที่ไม่เห็นด้วยเขาก็อาจจะแบบอืมเออ
ค่ะ ก็มีเหตุ
มุมนี้มุมนี้มีเหตุผลนะแต่ผมมีความคิดอีกด้านหนึ่ง
เออ อา
อ่าคุยกันไป สาม สี่ ห้า ชั่วโมงสรุปสุดท้ายทุกคนก็ happy อ่ะต่างคนต่างแยกย้ายกลับบ้าน
ก็จบ อาจจะ อาจจะยัง อาจจะยังอยู่ในมุมมองเดิมของตัวเอง อาจจะมีเหตุผลของตัวเองเหมือนเดิม
ถูกหรืออาจจะมันอยู่ในจิตใต้สำนึกอะว่าผมเคยสมมติคุณน้ำอาจจะพูดถึงประเด็นหนึ่งที่ผมอาจจะไม่เห็นด้วยวันนี้นะ
อา ค่ะ
แต่มันฝังอยู่ในความจำของผมแล้วอ๋อเฮ้ยน้องน้ำเคยพูดประเด็นนี้ว่ะพอผ่านไปอีกสามปีห้าปีสิบปีข้างหน้าเรื่องราวเรื่องนั้นอาจจะเกิดขึ้นอีกโดยที่เฮ้ยน้องน้ำเคยพูดประเด็นนี้นี่ว่ะ
ใช่
เฮ้ยเออว่าอะไรอย่างเงี้ย
อามันเหมือนมัน มันได้ความรู้
เออมันมันมาได้เออ
มันคือการ discuss กันจริงๆ
ใจเย็นๆมันคือ discussion ใช่ไหมเป็นการพูดคุยกัน
ไม่ใช่การไม่เถียง เออใช่ ชอบมากเลย และแน่นอนว่าประเด็นที่หยิบมาชอบชอบพี่ทินใช่ค่ะ
ฮะ ชอบอะไรฮะชอบผมเหรอ อ๋อ
นี่ไงสัก หนึ่ง ดอก อา
หนึ่งดอกตึงตึงตึงป๊ะโอเคได้แล้วหนึ่งดอก
เนี่ย เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมไม่ต้องรู้สึกว่ารายการนี้จะเครียด เพราะว่าที่คุย
โอ้เครียดเลยฮะ
คุยกับพี่ทินมานี่คือ หัวหาช่องทางลงดีๆไม่ได้เลยนะ เขาเข้าเองตลอดเลยและประเด็นที่เราหยิบมาพูดคุยเนี่ยมักจะเป็นประเด็นที่เป็นกระแส
ครับ
แล้วก็ได้รับความสนใจจากสังคม แล้วการเตรียมประเด็นหรือว่าการเตรียมตัวในแต่ละวันเนี่ย พี่ทินต้องทำการบ้านหนักแค่ไหน แล้วเป็นคนที่มีส่วนร่วมในการเลือกไหมคะ
หยิบยกประเด็นต่างๆที่มาพูดคุยมันเกิดขึ้นจากสังคมอยู่แล้วนั่นคือข้อที่หนึ่งใช่ไหมครับเป็นประเด็นที่อาจจะเกิดขึ้นเป็นระยะระยะอยู่ตลอดแล้วมันเอ๊ะทำไมมันยังเกิดขึ้นอยู่อีกอย่างนั้นทำไมมันไม่มีวิธีการแก้ไขไม่ให้ปัญหาเหล่านี้เกิดขึ้นอีกอ่ะ
ค่ะ อือฮึ
นึกออกไหมฮะ
ค่ะ
บางทีอาจจะไม่ใช่เป็นกระแส ณวันนั้น
อา
แต่มันแต่มันเป็นสิ่งที่พูดคุยกันอยู่ในสังคมตลอดระยะเวลา
อืม
ยกตัวอย่างเช่นทำไมลอตเตอรี่แปดสิบบาทขายไม่ได้สักที
อาน่ะ
พ่อแม่พี่น้องช่วยตอบผมหน่อยได้ไหมทำไมแปดสิบบาทขายไม่ได้ทุกสักทีแล้วทุกวันนี้ยังเหิมถึงขนาดแล้วรู้ไหมเหิมเกิมถึงขนาดเขียนป้ายหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยยี่สิบบาทแปะไว้หน้าแผงเลย
ใช่ แปะเอาไว้เหมือน เหมือนเป็นสิ่งที่ถูกต้อง
เออ เออประกาศเลยเนี่ยร้อยบาทฉันจะขายร้อยบาทเออผมก็ทำผมคิดเหมือนกันนะเอ๊ะทำไมมันแปดสิบบาทมันขายไม่ได้ทั้งที่กฎหมายมันคือแปดสิบบาทอย่างเงี้ยเนี่ยประเด็นเหล่านี้เป็นต้นเราก็จะมาพูดคุยกันนะครับส่วนส่วนส่วนร่วมในการที่จะคิดประเด็นต่างๆการทำงานของผม
ใช่ ค่ะ
ผมต้องบอกนะครับว่าผมมีทีมงานที่ แข็งแกร่งมากน้องๆทีมงานนะครับพี่ๆทีมงานทุกท่านที่มีส่วนร่วมตรงนี้นะครับโปรดิวเซอร์นะฮะน้องๆครีเอทีฟ
ค่ะ
ทั้งหลายนะครับ คนตัดต่อคนเหล่านี้แหละครับคือกำลังสำคัญในการที่จะขับเคลื่อนรายการให้ไปข้างหน้าได้
นี่ไง
ผมเป็นตัวแทนผมเป็นกระจกสะท้อนเอ่อการทำงานของ น้องๆพี่ๆเหล่านั้นที่อยู่ข้างหลังจริงๆก็คือสิ่งที่คุณเห็นข้างหน้ามันมาจากการรวมตัวกันข้างหลัง
<chuckles> ค่ะ อืม
รายการถกไม่เถียงเนี่ย เอ่อเนื่องจากว่าผมรับหน้าที่เป็นพิธีกรแล้วก็เป็น Executive Producer ด้วยนะครับรวมถึงจริงๆผมทำร่วมกับเทโรด้วย
ค่ะ อืม
นะครับหลายคนอาจจะบอกเฮ้ยเป็นเจ้าของเหรออ๋อผมก็ก็คือมีส่วนร่วมกับกับทางทางทางเทโรเอนเตอร์เทนเมนต์นะครับได้รับเกียรติจากคุณไบอันเนี่ยนะครับเอ่อ
ร่วมกันกับเขา
การส่วนการมีส่วนร่วมของผมนี่คือเต็มเต็มเหนียวฮะ
อืม
กินนอน กินนอนดื่มหลับทุกอย่างคือหายใจเข้าหายใจออกเป็นรายการนี้พูดคุยกันตลอดเวลาประเด็นต้องมาถกกันมาคุยกันว่าจะเอาประเด็นอะไรเอ้ยประเด็นนี้คมหรือยังพอหรือยังเอ้ยตอนนี้กระแสตรงนี้มานะเราเอาเล่นประเด็นนี้ไหม
โอ้โฮ อืม อืม
คุยกันครับโดยจะโดยจะมีพี่ๆน้องๆในในทีมงานของผมที่เป็นสุดยอดทีมงานของ <laughs> ของการผลิตรายการโทรทัศน์จริงๆคือผมบอกได้เลยฮะทำงานมา
ค่ะ
ยี่สิบ กว่าปีเนี่ยผมว่านี่คือหนึ่งในทีมที่แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่ผมเคยทำงานร่วมกันมา
สุดยอดมาก เดี๋ยวระวังเดิน
ใช่ครับ
ๆ อยู่น้ำไปแอบ แอบขโมยทีมงงทีมงานมานะคะโอ้โฮสุดยอด
อ๋อไม่มีครับผมเชื่อมั่นครับ
นี่ไง
แต่ถ้าคุณเอาเงินมาก็ไม่แน่นะ
<chuckles>
<laughs> อ๋อล้อเล่นเขาอยู่ได้ใจอยู่ได้ใจใช่ไหม
อาล้อเล่น เออ อา อีกหนึ่งอย่างรายการนี้เป็นรายการแบบว่าเปิดโอกาสให้ทุกคนเนี่ยได้มาร่วมพูดคุยแสดงความคิดเห็นนะคะอีกหนึ่งความยากคือต้องควบคุมสถานการณ์
ครับ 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 ใช่ครับ
และประเด็นต่างๆปกติแล้วตอนเนี้ยมันยังแบบ
ใช่ครับ
on air ยังไม่ได้เยอะมาก ก็ยัง ยังจะมีเจอเจออะไรที่ค่อนข้างแบบ
สิบตอน
แบบวูบวับ ๆ วาบบ้างไหมคะ?
มันมันก็มีแหละครับเวลา เวลาคนอยากจะแสดงความคิดเห็นของตัวเองอ่ะนึกออกมันก็จะมีพลังเยอะถูกต้องไหมเขาก็จะมาซาซาซาเต็มที่เราบอกเฮ้ยเดี๋ยวก่อนหยุดหยุด
ค่ะ อา
อะไรเงี้ยมันก็ต้องมีห้ามมวยกันบ้างแต่ถึงขั้นแบบว่าลงไม้ลงมือแบบว่าทุบโต๊ะจะชกต่อยกันยังไม่มี
ยังไม่มี
และหวังว่ามันจะไม่เกิดขึ้นในรายการแต่ถ้ามันมี
เรามีวิธีรับมือหรือยัง?
มัน อ้าวต่อยกลับสิครับต้องก็ต่อยอ๋อไม่ใช่
เฮ้ยไม่ ไม่ได้
ก็ต้องห้ามมวยครับมันก็มันก็ต้องเฮ้ย
ค่ะ
ใจเย็นร่ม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 คุยกันคุยกันนะชื่อรายการถกไม่เถียงนะครับให้เกียรติชื่อรายการนิดนึง
ค่ะ เราไม่เถียง
นะ
เราถกกัน
เออเราเราเราถกกันแต่ถามว่ามันเถียงกันมันอารมณ์มันก็ต้องมีบ้างแหละอันนั้นมันเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่มีแต่เราพยายามที่จะมันไม่ให้มันมีด้วยอารมณ์ใช่ไหมครับเราก็ถกกันเถียงกันด้วยข้อมูลดีกว่า
อา อา ค่ะ อืม ใช่ค่ะโอ้โฮ
นั่นแหละฮะอ่า
ก็ ก็เตรียมกัน เตรียมตัวมาดีมากเลยนะ ยิ่งฟังหนูยิ่งแบบ
ฮะ
รู้สึกว่ารายการเนี้ยเราต้องดู
รายการ มันคิดมาตั้งแต่ปีสองพันสิบเก้า รายการนี้คิดมาตั้งแต่สองพันสิบเก้าแล้วก็ทำไพลอตทำตัวอย่างอะไรมาตั้งแต่ปีสองพันสิบเก้าแล้วหลายครั้งด้วยนะครับแล้วมีการตัดต่อมีการ
โอ้โฮ
โอ้เรียกว่าเขียนเขียนรูปแบบเขียนแบบแผนของของรายการออกมาตั้งแต่สองพันสิบเก้า
แสดงว่ากว่ามันจะเป็น best version นี่คือ คืออันนี้คือ
นี่แหละครับ
best version จริง ๆ เพราะเราจัดการมาอย่างดี
นะ best best version นะตอนนี้นะเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดณตอนนี้ณตอนนี้ต้องบอกนี้ก่อนแล้วมันจะดีขึ้นไปเรื่อยๆ
ณ ตอนนี้ นี่
นะครับด้วยการสนับสนุนจากพ่อแม่พี่น้องที่ฟังรายการอยู่ตอนนี้
หนูชอบ attitude มาก ๆ ชอบ
อย่าลืมดูดูกันเยอะๆนะครับจะได้มีค่าขนมให้ผมไป
อย่า <laughs>
กินขนมกับเขาบ้าง
เออ แล้วนอกจากนี้ความพิเศษของรายการก็คือมีการโหวตมาจากคุณผู้ชมทางบ้านด้วย อันนี้คืออะไรพี่ทินคะ
ครับ
เล่าให้เราฟังกันหน่อย
เอ่อคือเราจะทำยังไงเพื่อให้คุณผู้ชมสามารถที่จะ ร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในรายการเพราะฉะนั้นแต่ละประเด็นที่เราตั้งขึ้นมา
ค่ะ
เราก็จะตั้งโพลขึ้นมาด้วย
อืม
ว่าคุณคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นนี้
ค่ะ
ยกตัวอย่างตอนแรกที่ผมออกอากาศไปเจ๊เอ๋เจ๊เอ๋ทวงหนี้โหดอะครับ
อะฮะ
โอเค เราก็จะมองว่าเออคุณคิดว่ากฎหมายควรที่จะคุ้มครองใครมากกว่ากัน
อืม
นะครับลูกหนี้หรือเจ้าหนี้อย่างนี้เป็นต้นก็ก็เป็นการแสดงความคิดเห็นผ่านการโหวตเข้ามา
อืม ค่ะ
ซึ่งทุกการโหวตเข้ามานะครับคนที่โหวตเข้ามาจะได้รับสิทธิประโยชน์
เฮ้ย
ดีๆจากผู้สนับสนุนรายการของเรา
คืออะไรคะ?
สิทธิประโยชน์ยกตัวอย่างนะยกตัวอย่างเช่นสมมติเขาขายผลิตภัณฑ์อันนี้อยู่ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เขาสปอนเซอร์รายการเราใช่ไหมครับคุณสแกน
ค่ะ
คิว อาร์ code เข้ามาเพื่อที่จะร่วมโหวตคุณโหวตเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมีอาจจะเป็น e คูปองมาให้คุณลดราคาพิเศษที่จะไปซื้อของชิ้นของเขาเนี่ยใน
ค่ะ โอ้โฮ
ในร้านสะดวกซื้อก็ดีหรือในห้างก็ดีหรืออะไรก็แล้วแต่นี่คือสิทธิประโยชน์ที่มี
โอ้โฮ ไม่ธรรมดา
ต่อที่สองเรามีการเล่นเกมด้วย
ค่ะ <gasps>
ใช่การเล่นเกมก็คือจะเป็นของรางวัลยกตัวอย่างที่ผ่านมาก็จะมีตั๋วเครื่องบิน
ค่ะ โอ้
อ่าภายในประเทศนะครับไปกลับ สองที่นั่งหนึ่งรางวัลถ้าคุณร่วม เล่นเกมกับเราคุณมีโอกาสที่จะได้ของรางวัลชิ้นนั้น
อืม อะเริ่มเลย
แล้วเดี๋ยวของรางวัลก็จะจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆก็จะมีอย่างอื่นเข้ามาเรื่อยๆนะครับอ่าหลากหลายกันไป
ค่ะ เริ่มเลย ตั้งแต่ ห้าโมงเย็นวันนี้เริ่มเลยนะคะสกงสแกนนะคะ
เออห้าโมงเย็นถูกต้องฮะ นี่มีคนทักเข้ามาเยอะแยะเลยนะฮะดีเจดีเจน่ารักสามสนุกดีค่ะคุณวันนี้สวัสดีพูดมีแต่ชมดีเจอ่ะแขกรับเชิญไม่มีใครสนใจ
ใช่ค่ะ เออ <laughs> ชมพี่ทินด้วย
อ่า
นะคะ อุ๊ย แต่พี่ทินอะคนดูตลอดอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าออกอากาศไปเนี่ย
ครับ
ครึ่งเดือนประมาณ สิบ ตอน
ครับ
กระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างคะ?
ถือว่าดีครับดีมากนะฮะก็ดีกว่าที่เราคาดหวังเอาไว้เพราะต้องเข้าใจว่ารายการทอล์กนะฮะลักษณะของรายการทอล์กเนี่ยช่องเจ็ดยังไม่เคยมีรายการทอล์กมาก่อน
อา ค่ะ
นี่คือครั้งแรกที่ทำรายการทอล์กในลักษณะแบบนี้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการทำรายการทอล์กต้องใช้เวลาในการสร้างความเข้าใจโดยการทำซ้ำทำซ้ำทำซ้ำให้เห็นว่าเออรายการมันเป็นแบบเนี้ยจนคนเขาเข้าใจแล้วติด
อืม
ซึ่งมันใช้เวลาเป็นเดือนๆนะฮะ
ใช่ๆ
คงไม่ใช่ใช้เวลาแค่สองอาทิตย์แล้วติด
ใช่แต่ณ
มันไม่ได้เป็นอย่างนั้น
ตอนนี้คือแค่เริ่มต้นก็ค่อนข้างดีมาก
ใช่ครับ ดีครับ feedback ดีกลับมาแล้วก็แล้วก็จะมีหลายคนคอมเมนต์อย่างที่คุณเกียรติชโลดมคอมเมนต์บอกว่ารายการครึ่งชั่วโมงเวลาน้อยไปครับ
ๆ แล้ว เนี่ย
นั่นคือคอมเมนต์ต้นๆคอมเมนต์ต้นๆแม้แต่ทีมโปรดิวเซอร์ยังบอกเลยว่ารายการครึ่งชั่วโมงเวลาน้อยไปรับทราบครับเดี๋ยวขอเวลานิดนึงในการในการลองดูว่าสามารถที่จะปรับปรุงตรงนั้นได้อีกไหมในในระยะเวลา
ใช่ อา
สองถึงสาม เดือนจากนี้ไปครับ
คือสนับสนุนกันเยอะ ๆ ดูกันเยอะ ๆ ถ้าอยาก
ครับ
ถ้าดูกันเยอะ ๆแน่นอนแหละ
ฮะ
เวลามันโผล่เพิ่มขึ้นมา แน่นอน นะคะ
รักที่สุด
กระแสตอบรับเนี่ยมันมีทั้งความกดดันและความคาดหวัง พี่ทินรู้สึกเป็นยังไงบ้าง?
ผมถามว่ากดดันไม่ค่อยกดดันหรอกก็แค่อนาคตของตัวเองอะ <laughs> อยู่บนรายการนี้แหละ work ไม่ work ใช่ไหมเออว่าอนาคตป้าป้ามาม่าจะมีข้าวกินไหม
เอ๊ย
ใช่ไหมฮะผมจะมี
ไม่น่าถึงขนาดนั้นน่ะ
ใช่ไหม มีเสื้อผ้าใหม่ๆใส่บ้างไหมมีเงินเติมค่าน้ำมันรถไหมอะไรเงี้ยมันไม่ค่อยกดดันหรอกอนาคตมันก็แค่นี้แหละ
เออ เออ
ชื่อเสียงของตัวเองที่สร้างมายี่สิบกว่าปีนะครับไม่ค่อยกดดันหรอกว่าทำรายการนี้แล้วคนก็จำว่าอ๋อนี่ไงทำรายการนี้แล้วห่วยอะไรอย่างเงี้ยเออไม่ค่อยกดดันหรอกครับชีวิตผมไม่ค่อยกดชีวิตไม่ค่อยกดดันเราสบายสบายเฮ้ยสบายสบาย
พี่ทิน ขอร้อง ขอร้องเปิดดูเหอะ
เออ
หนูขอร้องหนูขอร้องแทน
เออทุกคนเขาแค่มองมาที่ผมถูกต้องไหมฮะเวลาไปเดินสาย พี อาร์ ทุกคนก็แค่มองมาที่ผมแค่บอกโหรายการใหม่ช่องเจ็ดไม่เคยมีแล้วคุณทินมาทำเออไม่กดดันไม่กดดันสบายสบายอุ้ย
เออ อะ ฟังเอาไว้นะคะ นี่คืออาการของคนไม่กดดันเลยจริง
ฮะ
ๆ นะคะ
<laughs>
สิบ ตอนที่ผ่านมา พี่ทินลองแบบมีสักตอนหนึ่งที่ชอบแล้วเล่าให้เราฟังกันหน่อย
ฮะ ชอบทุกตอนนะพูดตรงๆ
โอ้โฮ อัน
ชอบทุกตอนนะเพราะอะไรเพราะมันคือความมันมันเป็นหัวข้อที่แตกต่างกันออกไปโดยสิ้นเชิงเลย
ตอนหนึ่ง ค่ะ ค่ะ
เออมันจะมันจะคนละอารมณ์ทุกหัวข้อเลยแต่ถ้าจะบอกว่าตอนที่รู้สึกว่าเออเฮ้ยเราเดินทางมาตั้งแต่ปีสองพันสิบเก้าเนี่ยมาถึงวันนี้แล้วมันไปได้ว่ะคือตอนแรก
ตอนแรกคือตอนเจ๊เอ๋
คือตอนแรกนี่คือเป็นตอนที่ไม่กดดันเลยเพราะว่าทุกคนเฝ้าจับตามองไม่กดดันเลยนายก็มาดูทุกอย่างนึกออกว่าไม่กดดันเลยทุกคนเฝ้าจับตามอง
อะฮะ ค่ะ
นะครับก็เป็นตอนที่เป็นลูกหนี้เจ้าหนี้
ค่ะ
อ่าเจเอเข้ามา
เป็นยังไงบ้างคะวันนั้น?
เอ่อมันเป็นครั้งแรกที่ทำ
ค่ะ
ฉากเชิกทุกอย่างใหม่ทุกอย่างใหม่หมดอ่ะนึกออกป่ะเราซ้อมมาขนาดนั้นซ้อมมาแบบหก
เออ
เจ็ด แปด เก้ารอบแล้วเนี่ย
ค่ะ
นี่คือของจริงแล้วนี่คือห้า สี่ สามนึกออกป่ะคิวสวัสดีครับประชาชนคนไทยทั้งประเทศ
ค่ะ
ไอ้คำแรกออกมาฉันจะพูดผิดไหมไม่กดดัน
อืม
รายละเอียดมันจะพูดผิดไหมไม่กดดันจะคุยสนุกไหมเจ๊เอ๋คือเขาก็เกรงอยู่แล้ว
ค่ะ
เพราะเจ๊เอ๋เข้าไปทำการบ้านมาเขาบอกเฮ้ยเนี่ยคุณทินน่ะเป็นสไตล์แบบเครียดอะสไตล์แบบว่าความรู้เยอะนี่เขาพูดนะสไตล์แบบว่าความรู้เยอะรู้กฎหมายนู่นนี่นั่นเจ๊เอ๋พูดไม่
อา ๆ ๆ เขากลัวพูดไปแล้วเขาดูแบบไอ้นี่
เกรงเขากลัวเกรงแล้วเขากลัวเขากลัวจะสู้ผมไม่ได้บอกผมผมไม่ได้สู้กับพี่
อา
ผมบรีฟกับเขากับผมไม่ได้สู้กับพี่ก็นั่งทำความเข้าใจนั่งทำความรู้จักกับเขาใช่ไหมฮะเขาก็สบายใจขึ้น
อะฮะ
ก็เลยกังวลว่าไอ้ตอนที่เราจะคุยกันเนี่ย เจ๊เอ๋จะผ่อนคลายอย่างที่เขาคุยกับเรานอกรอบหรือเปล่า
อา
นั่นคือข้อกังวลมาก
ค่ะ
ปรากฏว่าเจ๊จัดเต็มฮะ เจ๊เอ๋ เออเราก็แสดงว่าเราสบายใจแล้วปุ้มพอจบตอนพอจบทางทีวีจบทางออนไลน์เพราะว่าทีวีมันจบปุ๊บแล้วต่อออนไลน์ใช่ไหมครับต่อออนไลน์ประมาณสักยี่สิบนาทีบวกลบพอเสร็จปั๊บ
ค่ะ
ทุกคนหายใจโล่งหมดแบบทีมงานทีมงานคือหายใจทุกคนตื่นทุกคนตื่นเต้นน่ะ
สบาย ค่ะ
นึกออกป่ะคาดหวังอ่ะ
เออ
เหมือนให้เหมือนน้ำเนี่ยจากรายการวิทยุครั้งแรกอ่ะทุกอย่าง ไม่กดดันนะเธอ
มันใช่ มันใหม่หมด
ไม่กดดันนะเธอแค่อนาคตของบริษัทมันอยู่ที่สมองและปากของเธอในการพูดคำแรกออกมาแล้วดำเนินรายการไม่กดดัน
<chuckles> ทุกวันนี้ก็เป็นอย่างงี้พี่ทิน
จริงหรือเปล่าทีมงานโปรดิวเซอร์เธอกดดันน้องน้ำของฉันเหรอ
พี่ทิ น <chuckles> พี่ทินมาก็แบบ เฮ้ย ทุกอย่างมันคือ คืออันนี้มันสดไง เราก็ต้องแบบโฮทุกอย่างให้ได้ แล้วก็อยากจะให้พี่ทิน
ใช่เรารายการสดด้วย
ได้บอกทุกอย่างที่อยากจะมาพูดให้กับทุกคนได้หมดตลอดเวลา เออ เข้าใจเลย เข้าใจทั้งหมดเลย
ครับ
เพราะฉะนั้น
ใช่ครับ
ต้องอย่าลืมดูกับรายการถกไม่เถียงนะคะ
ครับ
ห้าโมงเย็นทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า อ่ะ
แม่นแล้ว
ก่อนจะไปไหนวันนี้ไม่ไปด้วย
ไม่ไป เธอจะไล่ฉันไปไหน
ไม่ไปด้วย
ฉันยังพูดไม่ทันอะไรเธอจะให้ฉันไปแล้วเหรอ
อ่ะ บอกคุณผู้ฟังวันนี้อยู่กันยาวๆไปเลยนะคะ กับคุณทินของเรา
ไม่หรอกเดี๋ยวฉันต้องไปเตรียมแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวตอนเดี๋ยวต้องไปทำวันนี้เออเดี๋ยววันนี้วันนี้อีกอีกตอนนี้กี่โมงสองโมงครึ่งใช่ไหมเออเนี่ยอีกสองชั่วโมงครึ่งเดี๋ยวก็ต้องออกอากาศแล้ว
ไม่ได้ ใช่เพราะว่าพี่ต้องไป นี่สองโมงครึ่งใช่ เดี๋ยวพี่ต้องไปกับวันนี้นะคะ ก่อนจะไปแบบสดๆในวันนี้พูดถึงประเด็นของเราในวันนี้หน่อย
ใช่ครับ ประเด็นวันนี้เหรอครับ คืออย่างนี้ฮะ ต้องบอกว่าเป็นประเด็นที่เราทีมงานเราคิดตลบหลายรอบนะครับ
ค่ะ
ทั้งเอามือก่ายหน้าผากทั้งเอาเท้าก่ายหน้าผากแล้วเนี่ยคิดดูว่าเราจะ เล่นประเด็นนี้ยังไงเพื่อให้ มันสะท้อนปัญหาสังคมออกมา
ให้มันเห็นจริงๆ
คืออย่างนี้ฮะเอาสั้นๆเพราะเวลาน้อยผมรู้บ้านไกลเวลาน้อย
ค่ะ
ข่าว ที่คนนุ่ง เหลืองห่มเหลืองอ่ะ
อืม
ที่ออกมาทำให้ พระพุทธศาสนาเสื่อมเสีย
อืม
มันมีอยู่ให้เห็นเป็นระยะระยะเป็นประจำไม่ว่าจะเป็นพระเสพเมถุน
เป็นประจำ อะฮะ
นะฮะเป็นเจ้ามือหวยบ้าง
อืม
นะครับหรือแม้ หรือแม้กระทั่งขายยา
เอาพูดกันตรงๆนะ หนูก็ยังเคยเจอกับตัวเอง
จริงป่ะเธอเคยบวชเหรอ
หมายถึงว่าไม่ใช่เคยบวชสิพี่ที
อ๋อ
หมายถึงว่าเราจะเห็นอากัปกิริยาที่รู้สึกว่าไม่ควรจะเป็นคนที่อยู่ในศีลในธรรม ทำแบบนี้กับเรา
นั่น มันเลยเกิดคำถามขึ้นว่าเอ๊ะทำไมข่าวแบบนี้ มันมีให้เห็นเป็นระยะระยะ
ค่ะ
รวมถึงข่าวอื่นๆด้วยนะครับไม่ได้เจาะจงพระพุทธศาสนาอย่างเดียวแต่มันทำให้เราคิดว่าเอ๊ะ
ค่ะ
สังคมปัจจุบันเศรษฐกิจ ฝืดเคืองหรือเปล่า
อืม
ถูกต้องไหมฮะเอ๊ะการบวชเป็นพระมันสบายไหม
ค่ะ อืม
อันนี้พูดถึงพระที่ ที่คนประชาชนทั่วไปอาจจะคิดนะครับ
ค่ะ
อันนี้ไม่ได้ลบหลู่ศาสนานะครับ
อืม
อาจจะคิดอย่างนั้นเออเฮ้ยมันง่ายดีนี่ไม่อะไรนี่ตกงานเอางี้ดีกว่าไปบวชเป็นพระบวชพระเสร็จปุ๊บเกิดอะไรขึ้นแล้วฮะเฮ้ย ก็ดีนี่มีคนมาถวายนู่นถวายนี่
อา
ใช่ไหมรับกิจนิมนต์ซึ่ง ความตั้งใจในการเข้ามาบวชเป็นพระภิกษุ ถูกต้องไหม
ค่ะ
มันคืออะไรฮะ
อา
บรรลุในธรรม
ใช่ค่ะ
ทดแทนคุณพ่อแม่อะไรก็แล้วแต่ถูกต้องไหมครับแต่อาจจะมีอาจจะมีนะอาจจะมีคนจำพวกหนึ่งที่ไม่ได้คิดอย่างนั้น
อะฮะ
ไม่ได้มีแม้แต่จิตศรัทธาแต่คิดว่าเฮ้ยเข้ามานุ่มเหลืองห่มเหลืองเพื่อ หาผลประโยชน์
ความต้องการแอบแฝง
หรือเปล่า
อืม
มันก็เลยมาเป็นประเด็นที่เราจะถกกันในวันนี้
โอ้โฮ อันนี้น่าสนใจมากๆใช่
<laughs> อันนี้จะแรงนิดนึง
เพราะว่าหลาย ๆ คนก็จะอาจจะแบบ อุ๊ย มันค่อนข้างอันตราย เพราะมันเล่นกับจิตใจคนเหมือนกัน เพราะว่าคนเราเชื่อกับศาสนาประมาณหนึ่ง
แต่ ถูกถูกไงคุณน้ำพูดถูกแต่ผมกำลังจะบอกว่าเฮ้ยมันเป็นประเด็นที่เราผมว่าถกได้นะ
ค่ะ อืม
ถูกต้องไหมฮะเพราะอะไรเพราะมันก็มีหลายมุมมองเหมือนกันที่ผมถามก็มีแต่คนบอกโอ้ยเดี๋ยวนี้ไม่ยกมือไหว้พระแล้ว
ใช่มันควรจะถกกันได้ ค่ะ
อย่างนี้เลยนะ
อา
รุ่นน้องบางคนบอกไม่ยกมือไหว้พระแล้วมันไม่เห็นหน้าเลื่อมใสตรงไหนอย่างนี้เลยอ่ะ
ใช่
แต่ถ้าสมัยอดีตอดีตนะซึ่งซึ่งผมไม่ทันเพราะอายุผมแค่ประมาณยี่สิบสองแต่ว่า
ค่ะ อืม
<laughs> อดีตเนี่ยคือเขาบอกเจอพระที่ไหนคือเขาแบบเด็กเด็กนักเรียนผมถามถามพวกพวกเออแบบไหว้เลยนะคือแบบเนื้อมาให้ความเคารพมากแต่เดี๋ยวนี้มัน่ไม่ใช่อย่างนั้นไงซึ่งถามว่า
โกะอยู่กับพื้นเลยนะ ใช
มันก็มีข่าวออกมามีมีภาพสะท้อนออกมาให้ให้ให้สังคมรู้สึกแบบนั้น
ทีนี้เราจะได้รู้กันว่าจริง ๆ แล้ววันนี้ศาสนาเนี่ยไม่ได้เสื่อมถอยลง
อืม
แต่คนที่เข้าไปอยู่ในศาสนานี่แหละหรือเปล่า
ผม อ่าผมกำลังจะอ่าพูดประเด็นนี้แหละครับว่าเอ๊ะมันจะมีคนจำพวกหนึ่งที่เข้ามา
ค่ะ
แฝงตัวเอง นุ่งเหลืองห่มเหลืองหรือเปล่า
อืมใช่
แล้วมันแล้วมันควรจะต้องทำยังไง
อา
นั่นนั่นคือประเด็นเราควรจะต้องทำยังไง
โอ้โฮ
กับกับกับสิ่งเหล่านี้
แค่นี้ แค่นี้ก็มันมาก มันหยดติ่งแล้วนะคะไม่ไม่ได้ไม่ได้
งั้นไม่ต้องดูเลยรายการมันมากแล้วแค่นี้อ๋อต้องดูต้องดูโอเค
ไม่ได้แค่นี้เราแค่ถามแบบไอเดียนิดหน่อย ๆ แล้ววันนี้ก็น่าจะสนุกสนานมากนะคะ
ครับ ครับ
พบเจอกันได้ ฝากรายการเต็มที่เลยค่ะพี่ทิงขา
ถกไม่เถียงนะครับเราจะถกกันด้วยข้อมูลไม่เถียงกันด้วยอารมณ์นะครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา ห้าโมงเย็นทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า รวมถึงช่องทางออนไลน์นะครับของ Tero Digital และ ซี เอช เจ็ด เอช ดี นะฮะพบกันเป็นกำลังใจให้กับเรา เพื่อที่เราจะได้มีเงินกินข้าวต่อไป
ตบให้จบอย่างงี้ได้
นะฮะ ขอ สิบนิ้วน้อยๆของนายทินโชคกมลกิจขอฝาก รายการด้วยนะครับถกไม่เถียงครับ
ขอบคุณมากค่ะและนี่คือพี่ทินของเรานะคะ
ขอบคุณมากครับ
พบกันแน่นอนค่ะ
ขอบคุณครับ
ในวันนี้รายการถกไม่เถียงช่วงเวลา
ฮะ
ห้าโมงเย็นทางช่อง เจ็ด เอช ดี ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สำหรับวันนี้ลาพี่ทินไปก่อน สวัสดีค่ะ
เจริญพรโยมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
เอ้ย
Good Time Interview. Good Time Radio แปดสิบแปดจุดห้า Maximum Hit Music Station.